เป็นแถวซากปรักหักพังรูนั่นเองอ้าวและได้เลยครับเปิดมือแล้ว TEM Entertainment รูด เอฟ ดับเบิลยู สองคนระเบิดไปเลยครับผมแหมพยายามที่จะเข้าตีแต่ไม่สำเร็จดาบ้านนี้มีเจ้าของอยู่แล้ว เอฟ ดับเบิลยู Sport เสียผู้เล่นสองคนไปในนาทีที่ห้านาทีสี่สิบวิและเดินเข้าใส่ต่อครับเดฟเตะติดหัวไปลากคมๆแต่ภาระยังมีอีกมากมายที่ต้องจัดการแต่ไม่ได้ถามเพราะธนวัฒน์สั่งไม่ให้เล่นต่อ สมองไปเล่นแอคลาบานานาวันคนสุดท้ายของ เอฟ ดับเบิลยู ครับจะออกไวหรือไม่จ่ายโมโนท็อปมาเพื่อที่จะมีพื้นที่บีบขวาแล้วมันโดนไป ยี่สิบห้า damage และโดนยิงย้ำเข้าไปอีกซ้ำให้ติดใจครับเทมยังได้ไปต่อส่ง เอฟ ดับเบิลยู ออกเป็นอันดับที่สิบห้า เลยครับมั่นใจของ teamfight มันดีจริงๆแล้วกลุ่มรถกระเด็นออกไปจากซิลเฟียและ TEM Entertainment เริ่มเปิดมือบ้างเลยครับใส่วลีไทยส่งออกอันดับที่เจ็ด ถ้าเหลือทีมสี่ทีมเนี่ย เอส จี ดี จะมี kill แบบประมาณสิบ สิบเอ็ด จะอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างจืดนะ ชีวิตสงบสุขเกินไปครับเลยไม่ค่อยได้ kill สักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับ TEM Entertainment ตอนนี้ครับ top สี่ เป็นสาย defensive อาจจะใช้ไปหมดแล้วเลยครับและเอช ลูเซียได้น็อกเคอร์มา อี สามหก เริ่มที่จะมีปัญหาแล้วครับและเริ่ม fight กันยับยับไอเทมเพเตอร์ยิงสายเทมตุยเหมือนกันครับ อี สามหก ยิงทุกที่ทุกทางเลย TEM Entertainment เจ็ดคิวเริ่มขยับขึ้นมาไกเนตบูโซนมันไล่ที่จากห้องน้ำได้ครับใครมีปัญหาแล้วล่ะครับแม้จะหลบเข้าไปในห้องน้ำแต่หลบไกเนตบูโซนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันทำ damage ทะลุกำแพงบีบบังคับต้องให้มาเล่นนอกตัวห้องน้ำนะครับปูสโมกเล่นจะพอรอดอยู่มีคอมพิวเตอร์ที่ยับยับจาก TEM Entertainment แต่ยังไม่โดนเท่าไหร่ไม่เหมือนกับไอเทมพีเตอร์ที่ fight ใส่ เอส จี ดี ตรงนั้นนี่มีน็อกกันหลายคนหลายโหลอยู่เหมือนกันเลยครับแล้วทำทางข้ามไปอาศัยจังหวะชุลมุนตรงนี้และ เอส จี ดี ออกจากเกมนะครับฝีมือของไอเทมพีเตอร์รับดีจัดนะ TEM Entertainment อาจอาศัยจังหวะนี้ในการข้ามส่งคนไปแปะใกล้ๆและด้านหน้าส่งลกกันมามาเคลียร์แต่ว่ามีเพียง smoke ขวางกั้นเท่านั้นครับยังมีอาจที่จะเคลียร์ได้อย่างเด็ดขาดขอ smoke จางก่อนนะ ไปมากพักมากเลยเข้ามาแล้วก็ทางเราสั่งเดินได้นะครับเปิดเครื่องติดแล้วเก็บ ซี เจ สิบแปด ออกจากเกม สิบ kill แล้วครับเกมนี้มีหวังจัดๆเลยจำนวนผู้เล่นและ formation การเดินเกมมันดูจะมีความสุขมากนะครับทุกอย่างเป็นใจให้เต็มเลยแล้วระเบิดบีบซ้ายมาวิ่งออกขวาก็โดนล้วงกันบ่ายเก็บไปนะครับเป็นผู้เล่น เอฟ พี เอส ตามปกติเลยนะครับผู้เล่นมากประสบการณ์และเดินเข้ามาครับพยายามที่จะโซน อาร์ เอส Predator ไม่ให้เขาเล่นได้สะดวกเท่าไหร่นะธนวัฒน์สั่งขึ้นหลังคาเป็นทำเลที่ดีกว่าแต่ด้านซ้ายอีวินเวฟไคติกปรากฏตัวแล้วล่ะครับยิงรวมไปสองเม็ดสามเม็ดก็เกือบวูบแล้วขออีกนัดเดียวยังไม่ได้แต่ grenade ยังคงทำงานคุณเว็บหนึ่งออกไปนอนแล้วครับเพิ่มภาระให้อาจินบัตไปอีก แต่เข้าใกล้ชัยชนะที่สุดครับเกมนี้ TEM Entertainment โอกาสแพ้น้อยมากครับและผมทุกอย่างใส่ที่ที่อาร์เจพีเตอร์อยู่อาจินบอทที่เล่นอยู่หลังบ้านลำบากลำบาก แหมทันเดอร์แต่นำทัพเข้ามาด้วยอารมณ์ผสมความมั่นใจแต่ลกดันบายโดนน็อกไปก่อนเลยครับระหว่างจะซ้ำใครทำพ่อข้าครับทันเดอร์แต่ยังคงรอจังหวะอยู่ครับให้พี่ใหญ่มาสมทบอย่างเอสเวลูเซียอาจจะเดินด้วยกันครับจ่าย grenade flash ข้ามหลังคาหวังว่ามันจะทำพิษให้ได้เลยครับระเบิดป๊อปไปแล้ววางเป้ารอยังใจเย็นอยู่ครับอาจินบอดกำแฟดรอแต่ลูกนี้ไม่โดนแล้วครับก็สเปรย์ไปเรียบร้อยนะครับ TEM Entertainment ไม่พลาดครับเกมเกมเมื่อกี้วงแรกก็ขึ้นบน ก็เดาได้ค่อนข้างยากครับแต่ TEM Entertainment กำลังจะมีประเด็นกับ อี สามหก ที่บ้านใต้ชายคาเดียวกัน พบกันมาครับ เอ ยู จี ได้ข่าวว่าเขาจะปรับลดแรงดีดด้วยนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ แต่สโมไปเด็ดมาและคอไปโดนเม็ดเดียวยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับซึ่งจริงได้แรกกันมาเป็น first knock และน่าจะเป็น first kill เลยไหมจากที่ดูแล้วแล้วซูเฟียเปิดปุ่มใส่ธนวัฒน์ซังครับผมจำเป็นต้องหลบหนีออกมาจากบ้านก่อนมีสโมกปังอยู่ครับยังพอดิ้นดิ้นหลบหลบได้นะแต่จัสเตอร์เป็นโดนน็อกไปแล้วแล้วก็เบเวก็ไปเหมือนกันและให้คมคมจากลงด้านไม้ ชุดเดียวเท่านั้นก็เห็นอะไรวะน่ะแต่เซลิงได้แหลกกันไปครับซิลเฟียโดนล็อกด้านบายได้ไปอีกหนึ่งน็อก ค่อนข้างสำคัญเลยและบ้านหน้าบี แต่อะไรยังไงแต่เขาวางเป้าอยู่ด้านซ้ายเลยครับกับบอมคอสรอกันอยู่แล้ว อี สามหก เกมรับเขาค่อนข้างแข็งครับเรียบร้อยกับเคเอากันมาคนละหนึ่งเอสลูเซีย เรียซ้ำครับผมพี่ใหญ่ มาค่อยๆเล่นครับผมและเพื่อนอย่างทันเดอร์เองที่เข้ามาเติมสมทบไปแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านเขาอาจจะมาเป้ารออยู่แล้วแล้วกระทะถือไว้เตรียมที่จะป่าได้เลือดไปก็จริงแต่ได้เพียงเท่านั้นเพราะกระสุนหมด TEM Entertainment คว้าไปได้ครับเอ็กซ์ฟอร์ส ซี คิว อันดับที่สิบหกของเอ็กซ์ฟอร์ส แต่กำลังจะมีทีมที่ออกตามไปครับอย่างว่าลีไทยและไอโอหปั๊มยายังคงมีชีวิตยืนยาวยืนยงทำพิษเอาไปได้ถึงสองแล้วเอ็กซ์เซียได้แต่จ้องมองเพราะเขาไม่พีคทางผมสักทีและให้เม็ดเดียวจากเอ็กซ์เซียรอบนี้ออกไปก่อนที่ตัวเองจะปั๊มยาสู้เหลือสาม first aid
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.